สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปล่งเสียงโอมเพื่อพัฒนาทั้ง 7 จักระนะคะ ตามที่นำได้เคยอธิบายไว้แล้วนะคะ ใน 7 จักระเนี่ยในส่วนของร่างกายเรามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้อธิบายใหม่ค่ะ จักระที่1นะคะคือรูทจักระนะคะ จะอยู่ในส่วนของฝีเย็บของเราในส่วนล่างสุดตรงประมาณกระดูกก้นกบของเรานะคะ จักระที่2นะคะ นับจากสะดือนะคะ ระหว่างรูทจักระกับสะดือจักระที่2จะอยู่ตรงบริเวณท้องน้อยค่ะจักระที่3จะอยู่ในส่วนของสะดือ จักระที่4นะคะจะอยู่ในส่วนของหัวใจนะคะ heart จักระจักระที่5คือในส่วนของคอหรือที่เราจะรู้จักกันในนามของต่อมไทรอยด์นะคะจักระที่6คือ crown คือขอโทษค่ะจักระที่6จะเป็น third eye นะคะเป็นตาที่3จะอยู่ในบริเวณของหน้าผาก ส่วนจักระที่7คือเจ้า crown จักระค่ะที่นำพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ crown จักระจะอยู่ตรงส่วนบนสุดคราวนี้ในการเปล่งเสียงโอมเนี่ยจะ มีส่วนเกี่ยวข้องในแต่ละจักระยังไงนะคะเรามาแบ่งการเปล่งเสียงโอมเป็น3 step ค่ะโอมนะคะมาจากคำว่า R U แล้วก็โอมนะคะตอนที่โอมสุดท้ายก่อนจะหมดเสียงคำว่าโอมที่มอมาสะกดเนี่ยให้หุบปากแต่ตรง R กับ U เนี่ยออกเปิดปากไว้นะคะเพื่อให้เสียงออกมาคราวนี้เวลาเราเปล่ง R U โอมเนี่ยเพื่อที่จะรวมเป็นโอมนะคะหนึ่งคำเวลาเปล่งเนี่ยให้หายใจเข้าให้เต็มเต็มปอดก่อนนะคะหายใจเข้าให้ลึกๆเลยค่ะแล้วตอนหายใจออกนะคะจะเริ่มเสียง R เนี่ยสั่นสะเทือนมาตั้งแต่ส่วนล่างคือจักระตั้งแต่1 2 3มาเลยนะคะแล้วก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆจน U เนี่ยจะเปล่งเสียงอยู่ในบริเวณนับตั้งแต่สะดือขึ้นมาถึงคอ U นะคะแล้วตรงโอมมาโอมแล้วปิดปากตรงเสียงโอมเนี่ยในส่วนของหัวนะคะที่จะมีตั้งแต่ ลำคอนะคะเป็นโรสออกมานะคะตรงในส่วนของต่อมไทรอยด์แล้วก็ในส่วนของ third eye ในส่วนของ crown ตรงนี้ค่ะคำว่าโอมเวลาเราปิดปากเนี่ย เสียงเขาจะสั่นสะเทือนอยู่ในบริเวณหัวของเรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะคะเดี๋ยวนำเกริ่นพื้นฐานก่อนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของเราเนี่ยล้วนเป็นพลังงานนะคะและเสียงนะคะเป็นอีกหนึ่งพลังงานนะคะเราเลือกของเราเองได้ทุกวันและทุกครั้งว่าเราจะ เลือกเปล่งเสียงดีๆ สื่อถึงพลังงานดีๆจากตัวเราไปถึงคนอื่นหรือจะเลือกพลังงานที่ไม่ค่อยดีซึ่งนำจะบอกผู้ฝึกโยคะของนำทุกคนค่ะว่าให้เราเนี่ยเปล่งเสียงหรือสื่อแต่ในสิ่งที่ดีออกไปคำว่าโอมเนี่ยเป็นคำที่เป็นคำแรกๆเลยนะคะพอดีนำฝึกทางโยคะมาและก็เผอิญว่าเป็นคำแรกที่ทาง อาจารย์ทางกูรูหลายๆท่านเนี่ยบอกเป็นคำเดียวกันว่าเป็นเสียงแรกที่มนุษย์เนี่ยพูดได้แม้กระทั่งคนที่ไม่มีลิ้นก็พูดได้มันเป็นคำที่เป็นธรรมชาติเป็นสื่อธรรมชาติมากนะคะคำว่าโอมแต่พอเรามาฝึกโยคะแล้วเราถึงรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเชื่อมกับจักระทั้ง7ของเราได้ด้วยเพียงแต่ว่าเราเลือกที่เราจะเอาเขามาเชื่อมในเรื่องที่ดีๆให้เรารู้ดีเทลค่ะแล้วเราจะเชื่อมยังไงนะคะเดี๋ยวนำจะเปล่งเสียงโอมให้ฟังนะคะนำจะหายใจเข้าก่อนแล้วตอนที่ R U โอมเนี่ยเสียงจะมาอยู่ที่หัวความยาวของ R U โอมเนี่ยนะคะ เป็นความยาวเท่ากับลมหายใจออกของเรานั่นหมายถึงว่าเวลาเราหายใจเข้าไปลึกๆเนี่ย เราจะเก็บอากาศได้เต็มปอดแค่ไหนนะคะนี่เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งคือปอดเราต้องมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะเก็บอากาศได้เยอะๆจนกระทั่งเราสามารถเปล่งเสียงโอมออกมาได้ยาวนานด้วยนะคะ การฝึกโยคะเป็นหนึ่งในหลักการออกกำลังกายแบบนั้นที่จะทำให้เราเนี่ยปอดแข็งแรงเพราะว่าอะไรคะเพราะว่านักเรียนโยคะต้องตอบได้เพราะว่าโยคะนะคะเป็นการหายใจเข้าและออกด้วยจมูกอย่างเดียวจะไม่มีการใช้ ปาก ในการช่วยดันลมหายใจเข้าหรือออกเลยนะคะนั่นทำให้เป็นการรู้ว่า แม้ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามทีเหนื่อยเหงื่อออกเยอะแยะมากมายก่ายกองเราก็จะต้องหายใจเข้าออกทางจมูกเท่านั้นซึ่งก็คือปอดต้องทำงานปอดจะรู้แล้วว่าตอนนี้ร่างกายเหนื่อยมากๆเลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ละแต่เจ้าของร่างเนี่ยก็ไม่ยอมหายใจทางปากยังหายใจทางจมูกอยู่นั่นหมายถึงว่าปอดเนี่ยต้องแข็งแรงเพื่อจะขยายตัวฉันจะต้องการรับอากาศฉันต้องการบีบออกฉันต้องการรับอากาศฉันต้องการบีบออกอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะทำให้ปอดเราเวลาเราฝึกทุกวันฝึกโยคะทุกๆวันนะคะก็เลยจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นเพราะปอดต้องทำงานแบบนี้ทุกวันปอดแข็งแรงนั่นหมายถึงว่า อวัยวะภายในร่างกายทุกอย่างเป็นการการันตีอย่างหนึ่งว่าร่างกายของเราก็จะต้องแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะมาค่ะเรามาเปล่งเสียงโอมกันนะคะนำจะหายใจเข้าลึกๆค่ะแล้วเก็บอากาศ เป็นการเปล่งเสียงออกมาที่นี่คือความยาวลมหายใจของนำได้เท่านี้นะคะ ลองดูนะคะแล้วหลักการเปล่งเสียงโอม นำจะทำตอนที่ตื่นนอนตอนเช้านะคะหรือในขณะที่ขับรถอยู่แล้วต้องการสมาธิต้องการทำสมาธิเร่งด่วนตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยจะเปล่งเสียงโอมประมาณ3ครั้งถึง5ครั้งส่วนเวลาที่ขับรถหรือต้องการสมาธิเร่งด่วนเนี่ยอาจจะทำไปนะคะ3ครั้ง5ครั้ง9ครั้งหรือน้อยที่สุดเลยก็1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่เพราะว่าไม่มีถูกมีผิดมีแต่ว่าใครถ้าเราคิดแค่ว่าเราต้องการทำสมาธิให้เราคิดแค่นั้นค่ะฉันต้องการทำสมาธิฉันก็คือเปล่งเสียงแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างตอนก่อนนอนเนี่ยน้ำก็จะเปล่งเสียงโอมเนี่ยตอนที่หลังทำสมาธิเสร็จแล้วแล้วก็นอนกับอีกวิธีหนึ่งคือนำจะเปล่งเสียงโอมก่อนที่นำจะ ฝึกสมาธิก่อนที่นำจะนั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆพุทโธอะไรแบบนี้นะคะนำก็จะเปล่งเสียงโอมก่อนเป็นการที่รวมความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยรวมเพื่อมาเคลียร์รวมที่ตัวเราเพื่อมาเคลียร์ออกเคลียร์ออกเคลียร์ออกก่อนให้มันโล่งๆก่อนนะคะดึงความรู้สึกดึงอะไรเข้ามาเพื่อที่จะฉันจะเคลียร์ออกให้โล่งๆก่อนจริงๆแล้วนะคะการเปล่งเสียงโอมเนี่ยเราจะทำตอนไหนก็ได้ส่วนใหญ่นะคะนำจะให้น้องที่ฝึกโยคะกับนำหรือคนที่ฝึก private กับนำเนี่ย เปล่งเสียงโอมหลังจากที่ฝึกโยคะนะคะแต่เราสามารถที่จะ ฝึกเปล่งเสียงโอมก่อนที่จะฝึกโยคะก็ได้เหมือนกันเพราะเวลาที่นำฝึกแอชชังกาเช้าๆเนี่ยนำก็เวลานำสวดมนต์เพื่อเป็น open mantra ของแอชชังกานะคะนำก็จะเปล่งเสียงโอมไปด้วยก่อนฝึกนะคะแล้วก็พอนำ close mantra นะคะก็คือตอน สวดมนต์ตอนปิดจบซีรีส์ในการฝึกนะคะก่อนที่จะนอนพักท่าศพเนี่ยนำก็จะเปล่งเสียงโอมชานติชานติอีกจริงๆแล้ว สามารถเปล่งเสียงโอมได้บ่อยครั้งเท่าที่เราต้องการให้เรารู้แค่ว่าเวลาที่เราเปล่งเสียงโอมเนี่ย มันคือทำให้เราเกิดสมาธิขึ้นนะคะซึ่งถ้าเราทำในรถและเราเปล่งเสียงโอมด้วยเสียงดังๆก็ได้ไม่มีผิดถูกนะคะการเปล่งเสียงดังคือจะยิ่งทำให้ปอดแข็งแรงแต่สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่ มีคนพลุกพล่านหรือเป็นห้องเราก็จะเปล่งเสียงโอมแค่เราได้ยินเพราะจริงๆการเปล่งเสียงโอมแค่เราได้ยินก็คือแค่หายใจเข้าแล้วก็โอมมันคือมันเท่าที่เราได้ยินเราได้ยินก็คือตัวเราข้างในเนี่ยพลังมันสั่นตื้อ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 ขึ้นมาอยู่แล้วเราจะสังเกตนะคะเวลาที่เราพูดเสียงโอมเนี่ยเสียงเขาก็จะสั่นในตัวขึ้นมาขึ้นขึ้นพยายามนะคะ control ให้ขึ้นจากด้านล่างขึ้นมาถึงส่วนกลางแล้วก็ด้านบนเพราะตรงนี้คือ7จักระของเราค่ะถึง นำถึงได้พูดว่าทำไมการเปล่งเสียงโอมเนี่ยมันทำให้7จักระมันเชื่อมโยงกับ7จักระและ7จักระทำงานได้ยังไงนะคะ ลองดูค่ะ ลองเอาวิธีการเปล่งเสียงโอมเนี่ยไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราดูนะคะ ว่าเราจะทำได้ตอนไหนเพราะการเปล่งเสียงโอมก็คือการทำสมาธินะคะ สมาธิน้อยๆของเรานั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ แล้วนำจะ เก็บรวบรวมความคิดข้อมูลแบบนี้มาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้กันอีกนะคะ เกี่ยวกับทางศาสตร์โยคะค่ะ